บ้านเมืองในขณะนี้มีปัญหามาก ใครมันจะกล้ามาลงทุนศาลฎีกาตัดสินเสร็จเรียบร้อยก็สามารถจะพลิกคดีได้ให้มันเกิดศาลฎีกีหรือไงหรือว่าศาลปกครองสูงสุดตัดสินแล้วก็ไม่เป็นที่เรียบร้อยก็ต้องมีศาลปกครองสูงปรี๊ดขึ้นมาอีกก็อยากจะเรียนอธิบายให้ฟังว่าในฐานะที่ผมเล่นการเมืองมานาน40กว่าปีแล้วก็รู้สึกว่าบ้านเมืองในขณะนี้มีปัญหามากในเรื่องของการก้าวก่ายอำนาจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นก็อยากจะทำความเข้าใจให้ทราบทุกคนว่าอำนาจหลักจริงๆเนี่ยที่3อำนาจเนี่ยใครทำหน้าที่อะไรบ้างอำนาจตุลาการบริหารแล้วก็นิติบัญญัติเป็นเสาหลักในการปกครองประเทศอันนี้ทุกคนทราบหมดแต่ว่าอาจจะเข้าใจไม่ลึกซึ้งก็ต้องเริ่มจากอำนาจนิติบัญญัติอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยใครๆก็ทราบดีว่ามันมาจากการเลือกตั้งก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือในขณะนี้มีอยู่500คนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีการเลือกตั้งเจตนารมณ์คือให้ประชาชนทั้งหมดเนี่ยได้สัมผัสกับผู้สมัครรับเลือกตั้งที่จะมารับฟังความคิดเห็นหรือปัญหาต่างๆแล้วก็นำไปแก้ไขในสภาดังนั้นเนี่ยไม่ต้องสงสัยแล้วครับว่าในสภาเนี่ยเขาให้อำนาจนิติบัญญัติเนี่ยเป็นคนออกกฎหมายเพราะกฎหมายเนี่ยจะปกครองประเทศในเรื่องของในระบอบประชาธิปไตยพออำนาจนิติบัญญัติออกกฎหมายเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้ใครทำก็คืออำนาจตุลาการเพราะนั้นอำนาจตุลาการเนี่ยก็จะรับกฎหมายที่ฝ่ายนิติบัญญัติออกกฎหมายมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปปฏิบัติตัดสินคดีความเพื่อจะยุติปัญหาความขัดแย้งให้ความเป็นธรรมเป็นระบบที่ทั่วโลกที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยยอมรับหลังจากที่อำนาจนิติบัญญัติออกกฎหมายให้ตุลาการไปปฏิบัติแล้วเนี่ยเมื่อตัดสินความแล้วไปไหนครับก็โยนไปให้ฝ่ายอำนาจบริหารก็คือรัฐบาลไปบังคับพี่น้องประชาชนให้มันเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่าระบบต่างๆเนี่ยเข้าระบบแล้วก็คือนิติบัญญัติออกกฎหมายให้ตุลาการตุลาการบังคับใช้เสร็จเรียบร้อยฝ่ายบริหารเสร็จบอกเฮ้ยผมไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาหลักแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยดังนั้นในขณะนี้เนี่ยคนที่มีความรู้ทางกฎหมายก็พยายามเหลือเกินที่จะพยายามใช้ช่องว่างช่องโหว่ของกฎหมายเนี่ยหาผลประโยชน์เลยทำให้ความเชื่อถือในการปกครองประเทศในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยหมดความเชื่อถือลงไปมากมันก็จะส่งผลกระทบให้กับนักลงทุนต่างชาติใครมันจะกล้ามาลงทุนเวลามีปัญหาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยศาลตัดสินเป็นที่สิ้นสุดแล้วกลับไม่สิ้นสุดเพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมในฐานะอดีตนักการเมืองเนี่ยผมได้ทำหนังสือไปกราบเรียนท่านประธานสภาท่านวันนอร์ในขณะนี้นะครับให้ได้พิจารณาการแก้ไขว่าในสภาเนี่ยควรจะต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญจากทุกพรรคการเมืองเข้ามาเพื่อจะพิจารณาหาข้อยุติให้สิ้นสุดจริงๆไม่ใช่ว่าศาลฎีกาตัดสินเสร็จเรียบร้อยก็สามารถจะพลิกคดีได้ให้มันเกิดศาลฎีกีหรือไงหรือว่าศาลปกครองสูงสุดตัดสินแล้วก็ไม่เป็นที่เรียบร้อยก็ต้องมีศาลปกครองสูงปรี๊ดขึ้นมาอีกเพราะนั้นเรื่องเหล่านี้ต้องไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ